สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองที่รักทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ สามสิบเก้า แล้วกับหน่วยการเรียนรู้เรื่องการสื่อสารไร้พรมแดนค่ะ สำหรับครูเอก็จะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ศิลปะนะคะ วันนี้จะให้เด็กๆนั้นได้ฝึกประดิษฐ์การทำโทรศัพท์มือถือจากกล่องนมที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ สามารถเตรียมอุปกรณ์นะคะ ตามที่คลิปวิดีโอที่ครูเอส่งไปให้ดูจากวัสดุเหลือใช้ค่ะ แล้วเราก็มาประดิษฐ์โทรศัพท์พร้อมกันนะคะ เชิญค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์โทรศัพท์กริ๊งกริ๊งนะคะ อย่างแรกก็คือกล่องนมที่เด็กๆดื่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมาก็คือกรรไกร แล้วก็กระดาษ เอ สี่ นะคะ หนึ่งแผ่น แล้วก็กลมๆที่เด็กๆเห็นก็คือกาวสองหน้าหรือว่าเทปใสค่ะ แล้วก็ไม้ไอติม อย่างสุดท้ายก็คือสีเทียนนั่นเองค่ะ เราเตรียมอุปกรณ์กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราไปทำกันเลยค่ะเด็กๆ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนำกล่องนมนะคะ มาติดกาวสองหน้าหรือว่าเทปใสก็ได้นะคะ คุณครูปัดจะใช้กาวสองหน้าในการติดนะคะ โดยครูปัดจะติดทั้งหมดสี่มุมนะคะ อ่ะ พอเราติดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราคว่ำกล่องนมลงไปนะคะ แล้วก็ติดมุมข้างๆด้วยนะคะ ห่อให้เรียบร้อยนะคะ คล้ายๆกับการห่อของขวัญนั่นเองค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆได้ค่ะ อ่ะ ครูปัดก็ทำการห่อนะคะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูปัดห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนำสีเทียนนะคะ โดยใช้สีดำนะคะในการวาดนะคะ เพราะว่ามันจะเห็นเส้นได้ชัดนะคะ แล้วเราก็วาดสี่เหลี่ยมทั้งหมด สิบสอง อันนะคะ อ่ะ ให้เด็กๆวาดลงไป ครูปัดก็จะวาดนะคะ อ่ะ เหลืออีกอันหนึ่งอันครบแล้ว หลังจากนั้นให้เด็กๆใช้ดินสอหรือว่าปากกานะคะ เขียนตัวเลขนะคะ หนึ่งถึงเก้า นะคะ แล้วก็มีเลขศูนย์อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มีดอกจันและก็สี่เหลี่ยม หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยวาดรูปอะไรก็ได้นะคะ คุณครูปัดวาดเป็นรูปดอกไม้นะคะ อ่ะ ครูปัดจะเติมใบไม้ให้กับดอกไม้หน่อยนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆระบายสีทับตัวเลขนะคะ แต่เด็กๆอย่าระบายเข้มเกินไปนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะมองไม่เห็นตัวเลข หลังจากนั้นให้เด็กๆนำไม้ไอติมนะคะ ติดกาวสองหน้านะคะ แล้วก็แปะด้านหลังนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ โทรศัพท์มือถือจากกล่องนมของเด็กๆ มีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร อย่าลืมนะคะ ทำเสร็จแล้วส่งคลิปวิดีโอ ส่งภาพถ่ายมาให้ครูเอ แล้วก็คุณครูท่านอื่นได้ชมด้วยนะคะ ว่าเด็กๆประดิษฐ์สิ่งของแล้วออกมาเป็นอย่างไรค่ะ เหลือสัปดาห์หน้าอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ เรามาพบกันค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
A tisket, a